อันนี้เป็นวิธีแก้ไข อาการของฮาร์ดดิสก์ไม่ detect เบื้องต้นนะครับ ที่ user ทั่วไปสามารถ ทำเองได้แล้วก็ทางผมแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ นำไปเสียบกับ docking ครับ docking จะเป็นยังไงก็ได้นะ จะเป็นแบบที่เราใช้เป็นเซตอย่างนี้ก็ได้ แต่มันจะราคาสูงหน่อย แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปซื้อแบบ bay เดียวก็พอครับ เป็นแบบนี้นะฮะ เอาไปเสียบดูว่าขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันยังคงไม่ขึ้นนะครับ ให้เอายางลบมาถูตรงแถบสัมผัสตรงนี้ให้สะอาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาตรงนี้นะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ จะไปขันน็อตแล้วเปิดออกมาอย่างนี้ ทำความสะอาดก็ได้ แต่จริงๆอ่ะผมไม่แนะนำให้ทำความสะอาดตรงส่วนนี้ เพราะว่า เวลาเราเอาแปรงไปขันแรงๆอ่ะมันจะทำให้ขาตรงนี้ช็อตครับ หรืออาจจะทำให้วงจรอ่ะลายขาด ก็จะทำให้ ไม่ขึ้นอยู่ดี เผลอๆเสียหนักกว่าเดิมครับ